ถอดขนตาต่อเองได้ง่าย ๆ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทดูคลิปนี้ค่ะ ที่ไปต่อขนตาก็จะรู้กันดีนะคะว่าเราต่อไปแล้วสักพักหนึ่งอ่ะขนตามันจะหลุดออกถูกไหมบางทีต่อมาแล้วทรงมันไม่ได้มันไม่สวยอ่ะก็มีถูกไหมดังนั้นฉันจะมาบอกเคล็ดลับพวกเธอค่ะ แบบไม่ต้องเสียเงินไปถอดเลยนะ100คุณเก็บไว้ไว้ต่อรอบหน้าดีกว่า อันนี้ขั้นตอนแรกสำหรับใครที่เพิ่งต่อมานะ ย้ำว่าเพิ่งต่อ โดยปกติหลังต่อเสร็จประมาณ1 วันเนี่ยเขาก็จะไม่ให้โดนน้ำเลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าต่อมาแล้วไม่สวย ไม่อยากได้แล้ว โดนน้ำล้างน้ำไปเลยค่ะ สาดให้มันแรงๆไปเลย หรือใช้พวก oil baby oil หรือน้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ยนะคะเอาสำลีอ่ะจุ่มจุ่มให้ชุ่มน้ำนะคะ เอาเทใส่สำลี แล้วก็แปะไว้ที่ตาของเราประมาณสัก1 นาทีนะคะพอแปะไว้สัก1 นาทีเสร็จปุ๊บนะ ส่วนตัวเพลงนะ ก็คือจะขยี้เอาสำลีนะแปะแถบอย่างเงี้ยแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้มันออก ไม่พอ มันจะมีคราบแบบมี oil ที่มันอยู่บนเปลือกผิวตาเราเนาะฉันก็จะขยี้ละเลงอย่างนี้ค่ะละเลงละเลงเหมือนนวดแบบนวดสลาย makeup สลายกาวให้มันหลุดออกมาค่ะ ซึ่งวิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับสำหรับคนที่เพิ่งต่อหรือคนที่ต้องการจะออกเหมือนกันนะที่ต่อมาสักพักหนึ่งแล้วต้องการออกก็ใช้ได้ ส่วนวิธีที่2เดี๋ยวมาบอกคลิปหน้าค่ะ